ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้พบกับผมยาจกหวังรวยอีกแล้ว นะ <coughs> โอ้สิตายเลยพี่น้อง <laughs> โอ้ยมาต่อแต่ชีวิตเลย ไงดิ <laughs> อ่ะ เนี่ยก็มาอยู่กับพี่กัวอีกเส้นเคยนะผู้ชมนะเบาร้ายอย่าห่างครับพี่น้อง ไปครับบัว <laughs> เหมือนเดิมสเต็ปเดิมทุกครั้งอะไรอะไรก็เดิมๆมาท่านผู้ชม มาดูกันว่าวันนี้พี่กัวเราจะ ปังจะพังอะไรยังไงก็ช่างมันนะท่านผู้ชมไม่ใช่มามองก็ลวงได้เยอะมา วารี่เบิร์นนะ นะผม มาดูกันว่าวันนี้พี่กัวจะขาแข็งหรือจะขาอ่อนจะเป็นสปริงหรือจะเป็นเหล็กแท่งนะท่านผู้ชมก็มาดูกันเด้อ ขอให้เป็นสปริงได้เถอะมาผมก็จะเป็นเริ่มที่ bet 5 บาทนะท่านผู้ชมนะ มาดูกันว่าจะปังยังไงนี่ดอกแรกเป็นไงล่ะครับ big win มาเลยเป็นจังไดล่ะพี่น้องโป้งเข้าไป101นะท่านผู้ชมว้าว ต้อนรับอย่างอบอุ่นนะ หนาวเลยกูเนี่ย อยากหนาวเหลือเกิน ขอแบบหนาวๆเลยได้ไหมโป้งเดียวแบบคิงเย็นเลยเฮีย <laughs> ตัวเย็นแหละ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าจะร้อนว่ะเฮ้ย ถ้าเป็นแบบนี้นานๆไปรู้สึกว่าจะร้อนนะนี่ เป็นยังไงเลยพี่น้อง ใจทีเดียวครับว้ายโคตรเอาอะพี่น้อง <laughs> ว่าจังไดใจทีเดียวเป็นจังไดเป็นจังได บอกแล้วอย่าเพิ่งดีใจไปพ่อหนุ่ม <laughs> โอ้ยป้าตัว โอ้ โอ้โหมาใจบาทเดียว เดี๋ยวจะเชื่อเลยฮะโอ้ย เอ๊บ เอ๊บ เอ๊บโอ้โหย เอ๊บเออ เป็นไงล่ะ ฮ่า เอ้ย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 น่ะตัวอีกแล้ว โอ้ย หลอกบ่อยก็ไม่ดีนะไอ้หนุ่ม แต่ตบแว่นหลุดเลย โอ้เห็นไหมจะเข้าเต็มก็ไม่เต็มว่ะเฮ้ยโอ้ยเสียดายแท้ เฮ้ยมา แน่ สิบ่เอิญแหละ สิบ่เอิญมึงละ เฮ้ยโอ้ย น่าจะมีมาอีกสัก2ตัวนะถ้วยทองเมื่อกี้เอ้ยนี่จังสี่ละโป้งไป ฮ่าฮ่า บิ๊กบินไปดิฮะ เนี่ย โอ้ยคุ้มค่าปะเนี่ยสู <laughs> มันคุ้มหรือเปล่า อ่ะก็กลับไปที่ทุนของเราเหมือนเดิมอะเพิ่มเติมคือ30กำไร30 บาทนะ <laughs> โอ้ย ดู วายก็มาดีนะท่านผู้ชมแต่ทำไมมันโดดยากจังวะ จะเก็บบายไปก่อนเนี่ยโอ้โห เก็บนานนี่ก็ไม่ไหวนะ นี่ก็นานเกินท่านผู้ชม เอ้ยโป้งไป ไอ้ตัวนี้ก็ตัวแพงรองลงมานะท่านผู้ชม25เมื่อกี้ แต่เป็นเงียบๆว่ะเฮ้ย เอาหน่อยพี่วัวหน่อยเอ้ย โอ้โห พี่วัวไม่ดงไม่โดดเลยวะเฮ้ย เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย ทำให้เด็กมันโด ไม่ใช่ไปมดกะลามดหัวอยู่ โอ้ยบอกแล้วจากเย็นๆจะร้อนแล้วตอนเนี้ย ดูเพื่อความบันเทิงนะท่านผู้ชมนะ ไม่แนะนำไม่ทำตามนะครับท่านใดที่มีปัญหาทางการเงินอยู่เลย แต่ถ้าท่านใดสนใจก็เหมือนเดิมครับลิงก์ใต้คอมเมนต์นะ ใครที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็ บอกมาได้นะท่านผู้ชม เดี๋ยวจะเข้ามาดู กัน ไปกันต่อฮะ นี่พี่วัวจะทำให้เรา มีหวังหรือผิดหวัง แต่ตอนนี้ เริ่มไม่มีความหวังนะเฮีย <laughs> ดูมันโอ้โหมันเงียบเกินนะพี่น้องเงียบเกินอ่ะ จะเงียบไปไหนวะเนี่ย โอ้โหมีหน่วงมีนงมีหน่วงด้วย ไม่ท่าจะดีแล้ว โอ้โห โอ้ ตาย เอ้ยมา เอ๊บ ขาแข็งนะมึงเนี่ย เดี๋ยวกูเตะลอย โอ้ยแม่ง3 รอบแล้วเอ้ยมาก็คือละโอ้ย โอ้ย จังไหนแต่นี่ เด้งไหนเถอะ โอ้ย เนี่ยท่านผู้ชมกะมันจะไม่โดดมันก็ไม่โดดเลยนะโอ้โห เหลือจะเชื่อเลยฮะ แล้วก็เงียบไปเลยนะท่านผู้ชมโอ้โห มึงนี่เนาะ กูจะรอดไหมวันนี้ เอ๊บ เอ๊บ โอ้ เก็บไว้ไปก่อนนะเก็บไว้ไปก่อนนะ เอ๊บโอ้โหมีหน่วงด้วยโอ้ยตายกู จะรอดไหมเนี่ย โอ้โห แล้วกูจะรอดไหมเนี่ย โอ้โหมีหน่วงด้วยเฮ้ย ขอไปในความหน่วงนะท่านผู้ชม เนี่ยนะถ้ามันหน่วงนี้ก็ สงสัยจะไม่ work แล้วกูว่าเนี่ย โอ้ย ค่อนข้างที่จะโดนตบเนี้ย ก็บรรยากาศตอนเย็นนะท่านผู้ชม หลังจากเลิกงานมาแล้วก็เข้ามาลองปั่นคลายเครียดเหมือนกูมาเพิ่มความเครียดเองก็ไม่รู้อ่ะ โอ้โหกูเลยจะเชื่อเนี่ย แต่เพื่อท่านผู้ชมผมทำได้อะ ไม่ยังไงเป็นเต็มแผงไปดิโอ้ยจะได้เป็นตัวถูก แต่ตัวแพงแล้วมึง แต่ตอนนี้นี่กูถูกมากเลยตอนเนี้ยถูกมึงแดกเนี่ยโอ้ย ท่านผู้ชมจาก โอ้ย เฮ้ยกูก็ขี้เกียจปั่นละ มามึงหมุนให้กูเองดิ กูขี้เกียจกดแล้วเฮียเอ้ยมาดิครับโอ้ยมาจังไหนล่ะคือโอ้ยมึงรอแบบนี้ตั้งนานก็ไม่บอกโอ้ เป็นไงล่ะไม่โดดดีนักมึงอะเป็นไง เต็มแผงไปดิดอกเนี้ย เอาดิไม่โดดก็แตกได้โว้ย อย่างเอาท่านผู้ชม50 คูณ 10ก็ปาเข้าไปแล้วไหลรัวๆฮะตอนนี้ก็ไปหยุดที่500ท่านผู้ชมโอ้ยเป็นจังไหนล่ะ โอ้ก็จะมาได้กูก็เลยเหลือจะเชื่อเนี่ย เอ้ยเดี๋ยว เอาไงกันต่อดีท่านผู้ชมโอ้ยเดี๋ยวผมขอตัด5 บาทนี้ออกก่อน เฮ้ย สำหรับท่านผู้ชมผมก็แนะนำไม่พอนะอันนี้เราก็กลับมามีกำไรนะแต่ ผมว่าผมขอไปต่อยสักนิดหนึ่งนะท่านผู้ชมนะ ผมก็กะว่าจะเพิ่มเบ็ดแล้วก็ขอไปต่อยสักนิดหนึ่งนะท่านผู้ชมไปบัวไรเลยฮะครับพี่น้อง จวดฮะนี่เรามาลองที่เบ็ด10ดูว่าจะเป็นยังไง อันนี้ก็แนะนำให้ท่านผู้ชมพอนะนี่ก็คือว่าเรามีกำไรแล้วก็คือเมื่อกี้ก็จะหมดตัวแล้วแต่ถ้าเราไม่พอนี่ก็น่าจะหมดนะ ตอนนี้ผมก็ขอไปต่อนิดนึงนะท่านผู้ชมเพื่อท่านผู้ชมนะ ท่านผู้ชมผม มาแล้วนะกำลังว่าจะพูดเลยว่าต้องมีอีก มา200ก็ยังถือว่าได้อยู่นะท่านผู้ชม เอ้ยเอาไงดีอะกูคันเนี้ย
666。
ผมว่ามันต้องมีอีกนะผู้ชม เอาว่าอีกสักครั้งหนึ่งอะผมว่า เซนส์มันเหมือนมันบอกว่ะ แต่กูว่าน่าจะหมดตูดว่ะ <laughs> ทุกครั้งที่ไปต่อท่านผู้ชมไม่เคยรอดเลยสักครั้งเดียว โอ้ย แต่บางครั้งก็รอดนะ ไม่ใช่สักครั้งเดียวหรอก ก็มีบางครั้งอะ ที่มันรอดจริงๆอะ แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะรอดหรือจะร่วงแล้วตอนนี้โอ้โหกูว่าน่าจะร่วงว่ะ อ้าวมาดิครับถ้วยทองโป่งเด้งไปดิ โอ้ย เต็มแผง ไม่เต็มแผงหรอกครึ่งแผงพอ เออครึ่งแผง ขายไม่ครึ่งแผงอะ <laughs> อู้ตอนนี้ก็ไหลไปแล้วท่านผู้ชมไหลไปแล้วไปหยุดที่ 500นะท่านผู้ชมว่า super mega โอ้ไปพอๆกันไปเล่นเองนะท่านผู้ชมได้ปะเนี่ย <laughs> มันก็ไปเล่นเองได้อีหลีได้ปะเนี่ย พอได้เลิกพอแล้วโอ้ย กำไรก็600นะท่านผู้ชมอ่ะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ